นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 88 เด็กทารกในห้องเด็กแรกเกิด แม่งเอ้ยแบบนี้ได้ตายจริงๆแน่ ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากทุกส่วนของร่างกายรวมถึงเลือดที่เสียไปเป็นจำนวนมากจนส่งผลให้เกิดอาการวิงเวียนขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้จูเกอโยหลงตระหนักได้ถึงอันตรายในสถานการณ์ที่คับขันเช่นนี้ ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้นเขาจึงอดทนต่อความเจ็บปวดแล้วกระโดดพุ่งไปข้างหน้าจากนั้นก็ขึ้นไปขี่บนหลังของเจ้าทีเร็กซ์ตัวนั้นโดยตรง พร้อมกับกวัดแกว่งมีดโค้งในมือขึ้นมาแล้วฟันไปบนตัวของซอมบี้ทารกที่กำลังกัดอย่างบ้าคลั่งสองตัวบนหลังของเจ้าทีเร็กซ์ทันที หลังจากที่ฟันซอมบี้ทารกทั้งสองตัวนั้นจนลอยออกไปแล้วจูเกอโยหลงก็รีบใช้มือซ้ายลูบเลือดสดๆบนบาดแผลของตัวเองแล้วกดลงไปบนบาดแผลของเจ้าทีเร็กซ์ตัวนั้นทันที ก่อนจะตะโกนออกไปสุดเสียงว่า พันธสัญญาโลหิต หลังจากที่จูเกอโยหลงตะโกนไปสุดเสียงแล้ว แสงสีเลือดเข้มข้นก็ปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือของเขาทันที หลังจากนั้นก็ปกคลุมไปทั่วทั้งตัวของเขาและเจ้าทีเร็กซ์อย่างรวดเร็ว ภายใต้การปกคลุมของแสงสีเลือดนี้ อาการบาดเจ็บบนตัวของจูเก๋อโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์ก็เริ่มสมานขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังเหนือมนุษย์ของจูเก๋อโยหลงไม่เพียงแต่ให้เขาทำพันธสัญญากับไดโนเสาร์เท่านั้น หลังจากที่ทำพันธสัญญาเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ยังยืมพลังเช่นนี้มาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ หรือมาช่วยเพิ่มพลังในการต่อสู้ได้อีกด้วย เรียกได้ว่า1+1 ได้ผลลัพธ์มากกว่า2เลยก็ว่าได้ แต่ภายใต้การใช้พลังพันธสัญญาโลหิตนี้ พละกำลังของจูเก๋อโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์จึงได้ช่วยมาเสริมให้กันและกันไม่เพียงแต่จะทำให้บาดแผลของพวกเขาสมานกันแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังทำให้พละกำลังและความสามารถด้านการป้องกันและความสามารถในการตอบสนองของพวกเขาเพิ่มมากขึ้นไปอีกขั้นด้วย บวกกับที่ในเวลานี้จูเก๋อโยหลงได้ขึ้นไปขี่บนหลังของเจ้าทีเร็กซ์ด้วย เท่ากับว่าเขานั้นช่วยเจ้าทีเร็กซ์ปกป้องด้านหลังและหลังคอของมันไม่ให้ถูกโจมตีมาถึงจุดอ่อนทั้งสองแห่งนี้ได้อีกด้วย ดังนั้นภายใต้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันของพวกเขาซอมบี้ทารกจำนวนมากจึงถูกพวกเขาฟันจนลอยและถูกกัดจนตายจนเลือดสาดกระเด็นไปทั่วพื้นดินในเวลาเดียวกัน นอกเหนือจากนี้ หลังจากที่พวกเขาทำการสังหารซอมบี้ทารกเหล่านี้อย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแล้ว พลังเหนือธรรมชาติก็เริ่มผสานเข้าไปในร่างกายของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับพลังงานที่ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วของพวกเขาก็ตาม แต่มันก็ช่วยผ่อนคลายความกดดันของพวกเขาได้มากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ก็ตาม สีหน้าของฮวางซางและจูเก๋อโยหลงกลับยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเขาพบว่า จำนวนของซอมบี้ทารกเหล่านี้มากเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิดไว้ ไม่ว่าพวกเขาจะฆ่าไปมากเท่าไหร่ ซอมบี้ทารกจำนวนมากก็ยิ่งทะลักออกมาจากในโรงพยาบาลและสถานที่อื่นๆมากขึ้น และโจมตีพวกเขาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเช่นเดียวกัน ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ช้า พวกเขาคงถูกซอมบี้ทารกเหล่านี้ฆ่าตายจนหมดสิ้นแน่ แต่ปัญหาก็คือ ซอมบี้ทารกที่อยู่ในบริเวณนี้มากเกินไปจริงๆ บวกกับระดับความเร็วของซอมบี้ทารกก็เร็วจนน่าตกใจด้วย ดังนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาอยากจะฝ่าวงล้อมออกไปก็ตาม แต่พวกเขาก็อาจจะไม่สามารถหนีการตามล่าของซอมบี้ทารกเหล่านี้ได้ ในตอนนี้ ควางซางและพรรคพวกได้ถูกซอมบี้ทารกเหล่านี้ล้อมไว้หมดแล้ว เสียงร้องไห้ของทารกเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นอย่างน่าเวทนา อีกทั้งเป็นเสียงร้องไห้อันโหดร้ายรุนแรงที่ดังแผ่แว่วออกมาจากส่วนลึกของในโรงพยาบาลอีกด้วย สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หลังจากที่เสียงร้องประหลาดๆนี้ดังขึ้น ซอมบี้ทารกเหล่านั้นดูเหมือนจะได้รับคำสั่งบางอย่าง จนค่อยๆทยอยกันหยุดโจมตีลง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่จำนวนของพวกมันกลับเพิ่มและรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นกองทัพที่มีจำนวนมากกว่า100ตัว จากนั้นก็ล้อมกรอบควางซางและพรรคพวก แล้วค่อยๆบีบเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ พี่ฮวาง สัตว์ประหลาดเหล่านี้มากเกินไปแล้ว เมื่อเห็นซอมบี้ทารกที่เริ่มบีบเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากนั้นก็หยั่งเชิงโดยการอ้าปากกว้างๆอย่างต่อเนื่อง สีหน้าของจูเกอโยหลงก็แปลเปลี่ยนเป็นซีดเผือดไปในทันที และเป็นเวลาเดียวกับที่เหงื่อเย็นๆค่อยๆผุดขึ้นมาบนหน้าผากทีละเม็ดทีละเม็ด เขาเองก็คิดไม่ถึงว่าจำนวนของซอมบี้ทารกเหล่านี้จะมากมายมหาศาลได้ถึงขนาดนี้ หากเป็นซอมบี้ทารกกว่า100ตัวนี้บุกเข้ามาพร้อมกันแล้วก็ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งดังเหล็กกล้าก็ตาม แต่ถ้าถูกกัดก็คงจะกลายเป็นเศษเหล็กไปได้เหมือนกัน พวกมันอยากบีบให้พวกเราเข้าไปในโรงพยาบาล และในเวลาเดียวกัน สีหน้าของควางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด ในเวลานี้เอง เขาก็ไม่สามารถฝ่าวงล้อมของซอมบี้กว่า100ตัวนี้ออกไปได้เหมือนกัน การปกป้องชีวิตของจูเกอโยหลงก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ แววตาของควางซางก็ฉายแววลังเลใจขึ้นมาทันใด สุดท้ายก็กัดฟันแล้วพูดขึ้นว่า ไป พวกเราต้องเข้าไป เข้าไปในโรงพยาบาลเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง สีหน้าของจูเกอโยหลงก็ซีดเผือดลงทันใด ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องที่ดังออกมาจากในโรงพยาบาล หรือการแสดงออกของซอมบี้ทารกเหล่านี้ก็ตาม ทั้งหมดก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่า ภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ จะต้องมีความน่ากลัวบางอย่างซ่อนอยู่อย่างแน่นอน จนกระทั่งถึงขั้นมีการคงอยู่ของสัตว์ประหลาดที่สามารถออกคำสั่งกับซอมบี้ทารกเหล่านี้เลยก็เป็นได้ หากเข้าไปในโรงพยาบาลภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ จะไม่เป็นการส่งแพะเข้าปากเสืออย่างนั้นหรอ จะจับโจรก็ต้องจับหัวหน้า ตอนนี้ทำได้เพียงแค่สู้ตายเท่านั้น ควางซางเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเข้าไปในโรงพยาบาลที่อันตรายมากเช่นนี้ แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทำได้เพียงแต่เดินหน้าต่อไปเท่านั้น ได้ ถึงอย่างไรจูเกอโยหลงก็เป็นเพียงแค่เด็กอายุไม่กี่สิบปีเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะผ่านการขัดเกลาจากหายนะวันสิ้นโลก จนทำให้จิตใจแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นก็ตาม แต่เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่คับขันเช่นนี้ เขาเองกลับหลีกเลี่ยงที่จะเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง เขาก็ได้แต่พยักหน้า หลังจากนั้นก็ตามควางซางเข้าไปในโรงพยาบาลทันที ถึงแม้ว่าพวกเขาจะถอยหลังเข้ามาในโรงพยาบาลก็ตาม แต่ซอมบี้ทารกเหล่านั้นกลับยังไม่สลายตัวไปแต่อย่างใด ตรงกันข้าม กลับทยอยกันบีบเข้ามาใกล้อย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์ที่จนปัญญาเช่นนี้ ควางซางและพรรคพวกจึงทำได้แค่เพียงถอยและถอยหลังไปอีกก้าวเท่านั้น จนกระทั่งพวกเขามาถึงหน้าห้องกระจกใสขนาดใหญ่ห้องหนึ่ง ซอมบี้ทารกเหล่านั้นจึงได้หยุดการเคลื่อนไหวลง ห้องทารกแรกเกิด ในขณะที่มองไปทางป้ายที่แขวนอยู่บนห้อง สายตาของควางซางก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันใด พี่ควาง ดูเร็ว ในห้องนี้มีเด็กทารกอยู่คนหนึ่งด้วย และในตอนนั้นเอง จูเกอโยหลงกลับชี้ไปทางกระจกใสบานนั้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับส่งเสียงตะโกนขึ้น ฮะ อะไรกัน ควางซางก็ตื่นตกใจ หลังจากนั้นก็มองตามไป แล้วก็ได้เห็นภาพอย่างที่จูเกอโยหลงบอกไว้จริงๆ ในห้องเด็กทารกแรกเกิดแห่งนี้ ยังมีเด็กทารกอยู่คนหนึ่งจริงๆ ใช่ เด็กทารก ไม่ใช่ศพเด็กด้วย เด็กทารกที่ดูเหมือนจะอายุได้เพียง 5-6 เดือนคนนี้ น่ารักมากจริงๆ ไม่เพียงแต่จะมีผิวหนังที่ขาวเนียนละเอียดแล้วเท่านั้น อีกทั้งอวัยวะทั้ง5บนใบหน้าตุยๆนั้น ก็น่ารักงดงามมากอีกด้วย ดูเหมือนกับเด็กน้อยโมเดลที่ออกมาจากนิตยสารยังไงอย่างนั้นเลย เพียงแต่เด็กทารกที่แสนน่ารักคนนี้ ควางซางกลับรู้สึกเหมือนเป็นศัตรูตัวฉกาจที่มีกล้ามเนื้อปูดโปนขึ้นมาทั่วทั้งร่างกายยังไงอย่างนั้น ถึงแม้ว่าเด็กทารกคนนี้จะไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับซอมบี้ทารกเหล่านั้น หรือจนกระทั่งดูเหมือนไม่มีร่องรอยของการติดเชื้อไวรัสแต่อย่างใด แทบจะเหมือนเป็นเด็กทารกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นก็ตาม แต่รูม่านตากลมโตของเขา กลับแดงฉานราวกับเลือด แปลกประหลาดเกินคำบรรยาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในมือของเด็กทารกคนนี้ ก็ยังกอดขวดนมสำหรับดูดเอาไว้ขวดหนึ่งด้วย เพียงแต่ว่าภายในขวดนมนี้กลับไม่ใช่นมที่แท้จริงแต่อย่างใด แต่กลับเป็นเสมือนน้ำเต้าหู้ ที่เพิ่มน้ำตาลทรายแดงลงไปเป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าภายในนั้น มันคือสมองเข้มข้นและเกล็ดเลือดสีแดงฉาน เจ้านี่กำลังกลืนกินสมองอยู่ อีกทั้งสิ่งที่พิเศษกว่าก็คือ มันอยู่ภายในขวดนมด้วย เมื่อค้นพบเรื่องนี้ ในใจของควางซางก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันใด สติปัญญาของสิ่งมีชีวิตระดับซอมบี้ไม่น่าจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ หรือว่า เบื้องหลังของทารกประหลาดประหลาดคนนี้ ยังมีการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่นอีก อีกทั้งทารกน้อยคนนี้เป็นตัวอะไรกันแน่
เข้ามาส ประตูไม่ได้ล็อก
แต่ในขณะที่ฮวางซางกำลังเกิดความสงสัยและหวาดกลัวของการปรากฏตัวของทารกคนนี้อยู่นั้น เสียงที่ค่อนข้างแหลมคล้ายกับเสียงของคนแก่และเด็กชายหญิงปะปนกัน กลับดังขึ้นมาในหัวของฮวางซางและพรรคพวกอย่างฉับพลัน อะไรกัน เมื่อได้ยินเสียงที่ดังขึ้นมาในหัวของเขา สีหน้าของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนไปในทันที นอกจากระบบแล้ว นี่เป็นครั้งแรกของเขาที่มีเสียงของคนอื่นดังขึ้นมาในหัวของเขา เจ้าของเสียงนี้คือใครกัน แล้วซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่ทว่า หัวของฮวางซางก็เปล่งแสงออกมาทันใด จากนั้นสายตาของเขาก็จ้องมองไปทางทารกที่กำลังดูดมันสมองที่อยู่ในขวดนมคนนั้น หรือว่า
ไม่ผิด เป็นฉันที่คุยกับนายเอง เข้ามาสิ
ในเวลานั้นเอง เด็กทารกคนนั้นก็ได้จ้องมองมาทางฮวางซางเช่นกัน เมื่อตาประสานกัน ในตาของเด็กทารกก็ฉายรอยยิ้มแปลกประหลาดขึ้นมาทันใด หลังจากนั้น เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาในหัวของฮวางซางและพรรคพวกอีกครั้ง
ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว คงไม่ต้องให้ฉันตะโกนบอกเจ้าพวกตัวน้อยให้บีบพวกนายเข้ามาอีกหรอกนะ
เจ้าดี คือคนที่ควบคุมซอมบี้ทารกเหล่านั้นจริงๆด้วย ในขณะที่มองไปทางรอยยิ้มแปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นมาในแววตาของเด็กทารกนั้น ในใจของฮวางซางก็แปลเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด เขาไม่เคยพบเจอกับสัตว์ประหลาดชนิดนี้มาก่อน เขาเป็นคนหรือซอมบี้กันแน่ ถ้าหากเป็นซอมบี้ ทำไมเขาถึงได้มีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ล่ะ แต่หากเป็นคน คนที่ไหนเขากินมันสมองกัน ดวงตาสีเลือดดวงนั้นก็ยังสามารถออกคำสั่งซอมบี้ทารกเหล่านั้นได้อีกด้วย แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ถึงแม้ว่าฮวางซางจะเกิดความสงสัยยังไง ก็ทำได้เพียงแค่บิดลูกบิดประตูของห้องเด็กทารกแรกเกิดนั้น จากนั้นจูเกอโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์ก็เดินเข้าไปข้างในพร้อมกัน